อันนี้คือสูตรวิ่งล่าง แค่สองตัวเองนะคะถอดสูตรให้แล้วนะคะ งวดวันที่สิบหกตุลาคมค่ะ งวดนี้มีหนึ่งมีหกนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งค่ะ สองตัวนี้มาตัวใดตัวหนึ่งนะคะถอดสูตรให้แล้วค่ะ ไม่ต้องคิดให้ยากนะคะไม่ต้องคิดให้ปวดหัวค่ะ วันพรุ่งนี้วันที่สิบห้าตอนสามโมงเย็นนะคะเราจะสรุปให้นะคะ สรุปสามตัวสองตัวให้นะคะโปรดติดตามนะคะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะ